มาค่ะคลิปสั้นๆนะคะ จะมาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะคะ มาจากประชาชนนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการเปิดโอกาสให้ประชาชนมาทำประชามติ ซึ่งเป็นประชามติแบบสองชั้นก็คือคนที่มีสิทธิ์ทั้งหมด ห้าสิบสอง ล้านคนนะคะ ออกมาเกินกึ่งหนึ่งของ ห้าสิบสอง ล้านคน และก็เอาเสียงส่วนมาก ซึ่งในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ประชาชนประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคนออกมาลงความเห็น นะคะ รับร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะคะ ทั้งหมด สิบหก เกือบ สิบเจ็ด ล้านเสียง คนไม่เห็นชอบ สิบ ล้านนะคะ และมีคำถามพ่วงว่า ต้องการให้สวมีส่วนร่วมโหวตนายกหรือไม่นะคะ ก็เสียงส่วนใหญ่ สิบห้า ล้านเห็นชอบให้สวมีส่วนร่วมโหวตนายกนะคะ แล้วก็อีก สิบ ล้านเสียงไม่เห็นชอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ปี หกสิบ ออกแบบมาโดยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ กว่าคนนะคะ มีทั้งศาสตราจารย์และรองศาสตราจารย์ แล้วก็มีท่านมีชัยฤชุพันธ์นะคะ เป็นประธาน ซึ่งออกแบบมาเพื่อนะคะกำจัดนะคะ นักการเมืองที่ขาดจริยธรรมนะคะ ที่ต้องการที่จะเข้ามาโกงประชาชน อย่างเราๆนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ ห้ามยกร่างเด็ดขาดนะคะ ถ้าจะแก้แก้ได้เป็นข้อๆและต้องบอกประชาชนว่าจะแก้เรื่องใดบ้าง นะคะ ดิฉันเห็นด้วยว่าแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ ควรแก้ให้พวกที่ต้องการเข้ามา ที่ที่โกงประเทศชาติหรือโกงประชาชน โกงเด็กและเยาวชนลูกหลานเราในอนาคตนะคะ ทำให้ประชาประเทศชาติล้าหลัง ไม่พัฒนาอยู่กับที่นะคะ ให้คนเหล่านี้นะคะ ถูกประหารชีวิตให้หมดค่ะ เพื่อความผาสุกของส่วนรวมนะคะ กฎหมายต้องปกป้องผู้บริสุทธิ์คนที่ทำดีหาเช้ากินค่ำไม่คิดจะโกงกินใคร ที่ยอมอดทนกัดฟันต่อสู้กับชีวิตนะคะ และทำมาหากินโดยสุจริต นะคะ เราต้องปกป้องคนเหล่านี้และก็เชือดไก่ให้ลิงดู เราจะต้องไม่ประนีประนอมแล้วก็ไม่มีเมตตาให้กับคนที่ทำร้ายส่วนรวมนะคะ ทำให้ประเทศชาติอยู่ในซากปรักหักพังเหมือนทุกวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ